นี่ครับแล้วผมเลี้ยงชันโรงที่บ้านนี่ผมต้องทำยังไงบ้าง
อืมหนูก็ต้องปลูกแหล่งอาหารก่อนลูกพี่แหล่งอาหารก็อย่างที่น้าปลูกเนี่ยเนี่ยมีบัว เห็นไหมครับ ตรงนี้น้าปลูกบัวไว้ แล้วก็โซนด้านนี้ก็เป็นเข็มปัตตเวียก็จะมีเกสรมีน้ำหวานให้เขา ด้านนี้ก็เป็นคุณนายตื่นสาย
มีดอกไม้
อ่าอันนี้ดอกโสมไทย โสมไทยเนี่ยเข็มปัตตเวียเนี่ย ก็จะดอกเยอะหน่อย เห็นไหมครับเขาบินอยู่เห็นไหม น่ะ น้องชันโรงบินอยู่ นายตื่นสายนะก็เอาพื้นที่ที่ว่างๆเนี่ยเพราะว่าพื้นที่น้ำมีน้อยใช่ไหมน้าก็เอาที่ว่างๆ ปลูกไป ก็ได้ความสวยงามสดชื่นด้วย ในด้านนี้เยอะเลย บานชื่นก็มี น้องพีบ้านน้องพีทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานน้องพีปลูกพริกชันโรงเขาก็กินดอกพริก ถูกไหมน้องพีปลูกมะเขือเขาก็กินดอกมะเขือ น้องพีปลูกถั่วฝักยาวถั่วพูอย่างเงี้ยน้องชันโรงเขาก็กินดอกที่น้องพีปลูก อย่างเงี้ยทองอุไรเห็นไหมคะ ที่บ้านน้องพีมีทองอุไรเป็นรั้ว
ครับ
อ่าน้องชันโรงเขาก็กิน แล้วกินเกสรมีแล้วก็ทองอุไรมีน้ำหวานอยู่ก้นถ้วยนี่ด้วย ไม่ยาก บ้านน้องพีทานอะไรพริกมะเขือถั่วฝักยาวแตงกวา เงี้ยเขาก็จะกินดอกไม้ในนั้นได้เหมือนกัน ไม่ยากใช่ไหม เออลองเลี้ยงดู
ไม่ค่อยยาก
<laughs> ไม่ก็ยาก